บัญชีแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปี 2555 เสร็จสิ้นแล้วครับ วันนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นได้นำโผรายชื่อมอบให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมส่งลงพระปรมาภิไธยต่อไป โดยตำแหน่งที่น่าสนใจในส่วนของ3เหล่าทัพมีดังต่อไปนี้ ในส่วนของกองทัพบกแม่ทัพภาคที่ 1 เตรียมทหารรุ่น 14 พลโทอุดมเดชศรีตบุตรได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก รองแม่ทัพภาคที่ 3 เตรียมทหารรุ่น 15 พลตรีปรีชาจันโอชา เป็นแม่ทัพน้อยที่ 3 พลตรีไพบูลย์คุ้มฉายา รองแม่ทัพภาคที่ 1 เตรียมทหารรุ่นที่ 15 เป็นแม่ทัพภาคที่ 1 พลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์จากแม่ทัพภาคที่ 4 เตรียมทหารรุ่นที่ 13 เป็นที่ปรึกษาพิเศษประจำกองทัพบกอัตรา ในส่วนของกองทัพเรือมีการแต่งตั้งโยกย้ายเพียง1ตำแหน่งครับ นั่นก็คือพลเรือเอกดำรงศักดิ์ห้าวเจริญ เสทรเตรียมทหารรุ่นที่ 13 ขึ้นมาเป็นรองผู้บัญชาการทหารเรือ ในส่วนของกองทัพอากาศอีก2ตำแหน่งประกอบด้วยพลอากาศเอกประจินจันตรอง จากผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศเตรียมทหารรุ่นที่ 13 เป็นผู้อำนวยการทหารอากาศ และพลอากาศเอกเพิ่มเกียรติลวนมานจากเสทอขึ้นมาเป็นผู้รองผู้บัญชาการทหารอากาศ จากตำแหน่งที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายดูเหมือนว่าสปอตไลท์จะไปจับที่ตัวของพลโทอุดมเดชศรีตบุตรเป็นอย่างมาก และวันนี้ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า การก้าวขึ้นมาของพลโทอุดมเดชนั้นไม่ใช่การวางลาย แต่ว่าเป็นการเหมาะสมแล้วที่เข้ามาสู่เส้นทางของ5เสือทบเป็นการจัดลายที่เหมาะสม พร้อมทั้งยืนยันว่าการแต่งตั้งโยกย้ายในครั้งนี้ไม่มีการวางทายาททางทหาร เพราะทหารไม่สามารถที่จะวางทายาทได้ แต่เป็นการทำงานสำหรับพี่และน้องทำงานร่วมกัน ตัวผู้บัญชาการทหารบกนั้นยังพูดถึงปัญหาของการโยกย้ายในส่วนของปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินที่ได้มีการยื่นฟ้องไปศาลปกครองและศาลปกครองได้เรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์ให้ไปชี้แจงด้วยว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหา ถ้าศาลปกครองเห็นว่าตำแหน่งตกแต่งตั้งโยกย้ายมีปัญหาคณะกรรมการที่จะพิจารณาในส่วนของการแต่งตั้งโยกย้ายก็พร้อมที่จะกลับมาทบทวนครับ